คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยปกติ เมื่อวาน ออก สามห้าเจ็ด สองแปด สามห้าเจ็ด สองแปด ปกติ ตัวเด่นเราก็เข้าที่เลขห้านะครับ ถือว่ายังไม่หลุด สองแปดเข้ามาสามสูตรเลย นี่สองแปด นี่สูตรที่สอง นี่สูตรที่สาม นี่สูตรที่หนึ่ง ผมจะจับสามสูตรที่ใส่กัน สูตรที่สองกับสูตรที่สามมันจะมารวมกันเลยสองแปด สูตรที่หนึ่งมาเลขห้าเราจับไม่ถูกนะครับ ไม่มีเลขเจ็ด แต่เข้าทุกสูตรมาสูตรละตัวเลย มาดูงวดวันที่ยี่สิบสาม ถือว่าสูตรเรายังไม่หลุดนะครับ ออกสามห้าเจ็ดสองแปด สามห้าเจ็ด สองแปด เข้าที่เลขห้านะครับ ดูสูตรเข้ายาวมากเลย มาดูวิธีคิดวิธีทำ สูตรมีอยู่ว่า สิบบนบวกสิบล่างได้เท่าไหร่ก็บวกหกคงที่ สิบบนคือเลขห้า สิบล่างคือเลขสอง ห้าบวกสองได้เลขเจ็ด เจ็ด บวกหกคงที่ ได้สิบสาม เพราะฉะนั้นฮานอย ปกตินะครับเน้นไปปกติ ใครจะเอาไป ตามพิเศษ วี ไอ พี ก็ได้ วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ได้เด่นเลขเจ็ดและเลขสามนะครับ ฮานอย ยี่สิบสาม กพ เด่นของเราได้เลข เจ็ดและ เลขสามนะครับ เอาไปวิ่งไปรูดได้เลย หรือใครมีตัวเด่นก็มาจับใส่ได้เลย สูตรที่สองจะได้เลขสี่เลขห้า นี่ก็สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สูตรที่สามได้เลขสองเลขหนึ่ง ก็มาจับใส่กันเลยนะครับ จะมีเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง สามสี่สามห้า สามสองสามหนึ่ง จะฟันให้สองสูตรนี้นะครับ สี่ชุด บางทีสูตรนี้มา ก็จะมาตัวรอง ใครจะกัน เล่นกันไว้ก็เล่นชุดรองไว้ด้วย สูตรเข้ามายาวมากเลยสูตรเลขเจ็ดกับเลขสาม จะเต็มหน้ากระดาษอยู่แล้ว แต่ว่า แต่ว่าเพียงแต่เราจับคู่ไม่ถูกเท่านั้นเอง พาไปวิ่งไปรูดได้เลยนะครับ ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาที่ เค เอ็น เจ็ดแปดเก้าเก้าเก้า วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวันนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย